เตือนถ้าไปหางชี้ลงคือคิดถูกไปหางนะไปหางชี้ลงคือคิดถูก ถูก เนี่ย response ยกหน้ามอง ทุกอย่างที่เราทำอะครับถ้าเป็นจังหวะน้องหมาจะตอบสนอง ได้เช็คเลยพวกนี้ไหมหรือว่าลืมหมดแล้ว
เอ่อ
ลืมหมดแล้วแน่เลยอ่ะลืมดูใช่ไหมดึงน้องหมาอยู่ซ้าย ถูกเราจะโยนหน้าที่ duty ให้เขานะครับสมมติถ้าสมมุติว่าบางครั้งเนี่ยเขาเริ่มออไปเองว่าเด็กมันอันตราย เขาเริ่มลองเห่าหรือไม่ไว้ใจหรือเขาตกใจอย่างเงี้ยครับแสดงว่าน้องหมาเขาไม่โฟกัสกับเราตลอดเวลา ที่เราให้ทำอย่างขนาดนี้ครับเพราะเราต้องการเก็บ 100% ถ้าใช่ create กับเขาอ่ะไปลูก ไปเล่นกับเพื่อนลูกนั่งหมอบรถ defense สวย อ่ะดูหางนะหางคลายตัวเห็นไหมถ้าเขาตั้งรับเวลาเขาหมอบครับหางมันจะโบกอย่างนี้ตึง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 โทษนะ ตุ้ง แล้วจำ good attention ได้ไหม เอฮาเก่งมากได้พูดกับเขาไหมสี่ เดี๋ยวเลยหางขึ้นหลังโอเคอ่ะแล้วหยุดนะครับปุ๊บถูกครับสวย นั่งหมอบรู้ defense นี่ไง response เก่ง9ครับ1 2 3นั่งยองๆเรียกชื่อ เสียงสูงสนุกสนุก สนุกสนุกอีกชมจับตัว อ่ะโทษนะอ่ะเดี๋ยวคุณเจ้าของอ่ะเดี๋ยวเวลายืนเวลาเดินนะครับย้ำอีกทีหนึ่งแค่ชี้นำไม่ต้องลากเราแค่ชี้นำว่าเขาต้องเดินข้างซ้ายแล้วก็เดินตามมาเรื่อยๆปุ๊บเนี่ยหางเริ่มลงเห็นไหมนั่งหมอบรุดเฟนอันนี้คือสิ่งที่คุณสอนมาผมแค่ใช้วิธีการที่ผมสอนไปแล้วคุณไปฝึกมา คอย response เก่งมากไม่มองละคอย เก่งมากอันนี้ไม่มองเลยอันนี้ไม่โดนเลย ไม่โดนเลยไม่โดนสติเลยคอย แต่ยอมแพ้ไหมยอมนั่งหมอบรถ defense เห็นไหมครับมองเป็นจิ๊กซอว์ เก่งมากไม่มอง เนี่ยเห็นไหมพอมีเผลอพอมีจังหวะเผลอครับพวกเนี้ยจะลองเดินแต่ไม่ได้เกี่ยวอะไรคุณเจ้าของนะก่อนที่นั่งตรงไหนยืนตรงไหนนั่งไปเลยนะ ใช่มันไม่ได้มีผลเราแค่ดูว่าประเมินว่าน้องหมาตอนเนี้ยมันเป็นอา feel ไหนคอย เก่งมาก คอย เก่งมากคอย response ไม่มี แทบจะโบอ่ะแสดงว่าความสนิทสนมกับความรักของคุณอ่ะโอเคเลยนะเพราะน้องหมาถ้ามุดมันต่างกันขนาดนี้หน้ามือกับหลังมืออ่ะแสดงว่ามันมีผลของเรื่องความผูกพัน คอย เก่งมากคอย เก่งมากคอยฉลาดแค่อยู่เฉยๆครับ แต่แบบความ action เลยไม่มีเลย เก่งมากคอย ดูแบบนิ่งๆดูแบบไม่ใส่ใจอ่ะ เก่งมากเนี่ยเห็นไหม คอยแต่เขาไม่ค่อยสนใจ อ่ะมาละติดละเก่งมากคอย เฮ้ยเก่งมากขนาดเรียกชื่อยังไม่มองผมเลยคอย อ่ะมองแล้ว เก่งมากคอย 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 เก่งมากคอยสนใจผมน้อยมาก แต่แค่ทำตาม เนี่ยไม่ คอย เฮ้ฮามาเร็วๆ come on เรียกชื่อเรียกชื่อแล้วจับเลย เรียกชื่ออ่ะ เรียกชื่ออย่างเงี้ย
แล้วการที่แบบสมมติถ้าเขาเห่าโวยวายหรืออะไรเงี้ยเหมือนอย่างตอนที่บ้านที่ว่าเขามีเห่าแมวที่เดินผ่านบ้านอะค่ะแล้วเราก็ใส่เขา
ครับ ครับ ใส่เทนนิสแล้วเดิมนะ
เดิน
เห่าตรงไหนเริ่มตรงนั้นจังหวะหนึ่งไหม
ใช่
กับ ชมเสียงสูง คอยด้านหน้า เนี่ย response จริงๆเขามีทุนที่ดีนะ ชม
เก่งมาก
1 2 3 4 5เรียกชื่อชมแล้วจับหัว
ไปหาเก่งมาก
ใช่